That I'm here, I'm here. Come when you want, you know always.
คุณไม่ได้เกิดมาบนโลกเพื่อที่จะหนี คุณเกิดมาและคุณค่อยๆพัฒนาอารมณ์และความคิด และเมื่อระดับอารมณ์และความคิดของคุณได้รับการพัฒนาแล้ว นั่นหมายความว่าระดับจิตของคุณกำลังถูกยกสู่มิติที่สูงขึ้น คุณเข้าถึงประตูแห่งระดับการสั่นสะเทือนของสติ ผู้คนในมิติที่สามสั่นสะเทือนคุณ แอบแฝงในความคิด สั่นคลอนในความเชื่อของคุณ ขอให้คุณอย่าวิ่งหนีจากผู้คนในมิติที่สาม จนกว่าความจริงถูกเปิดเผย คุณตระหนักเข้าใจในความจริงนั้น เพราะคุณต้องพึ่งพาพลังงานมิติที่สาม พลังงานดิ้นรน ละโมบแฝงกิเลส และด้านลบต่างๆ นั่นจะทำให้คุณเติบโต และเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณ เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะพบว่าจิตใจของคุณสงบ ความพลุกพล่านหายไป และค้นพบว่าความสุขสามารถหาได้รอบๆตัวคุณ ให้จิตวิญญาณของคุณชื่นชมภาวะอันเรียบง่าย สวยงาม และเผื่อแผ่ออกไป กระจายรอบตัวคุณ ระลึกเสมอว่าในทุกขั้นตอนที่เป็นไป มุ่งเน้นการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ มันคือบททดสอบที่มาพร้อมกับบทเรียน หรือเมื่อคุณเข้าใจรับมืออย่างมีสติ ระดับมิติจิตวิญญาณของคุณจะถูกยกขึ้น การสั่นสะเทือนจากบททดสอบที่สร้างสรรค์ของการใช้ชีวิตของคุณที่สัมผัสความถี่แห่งการยกระดับ ระลึกเสมอว่าบททดสอบสำคัญมีเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิต เพียงแค่คุณรับมือ ยอมรับผล ด้วยความเข้าใจในบททดสอบ คุณได้เรียนรู้อะไรจากบททดสอบนั้น แต่หากคุณไม่ผ่าน คุณยอมแพ้ ชีวิตของคุณจะพบเจอบททดสอบที่ถาโถมเข้ามาอีก ในเมื่ออย่างไรก็ต้องสอบไม่ว่าช้าหรือเร็ว หันหน้ามาทำข้อสอบเฉพาะของคุณ ด้วยความเข้าใจ เพื่อที่ภายหน้าไม่ต้องพบเจอการถาโถมของบททดสอบ
That I'm here, I'm here. Come when you want, you know I always pray, always pray.